สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะพาไปที่บ่อกระพงบุฟเฟ่ บึงเตย นะครับ วันนี้ก็เป็นวันเก็บตกนะฮะค่าคันวันนี้สามร้อยบาทนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันนะฮะว่าวันเก็บตก ที่นี่วันนี้จะจะได้ผลดีหรือไม่ดีแค่ไหนนะครับเดี๋ยวรอดูกันนะ ก็มาถึงแล้วนะครับ ที่บ่อบึงเตยนะฮะ เดี๋ยวก็จะใช้กระดี่ก่อนนะครับ ลองดูนะฮะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นกาแลนดูนะฮะ เมื่อสักครู่ตะกี้ มีคนตีไปไม้เดียวนะกาแลน อย่าฝืนนะ ลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ลองเป็นกาแลน สีดำดูนะครับ ขึ้นกันเรื่อยๆอย่างนั้นนะ นะฮะ
รู้แล้วน้ายังไม่เข้ามาเลย
<laughs>
อยู่ไหนกินอยู่ตรงนี้
ขอบคุณครับ
นี่กัดปลั๊กด้วยเป็นไง
นะ ได้จากปลั๊กนะครับตัวแรกนะฮะ เดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับ
อย่าตีนะ
ตีครบเลยไง แต่กูมาหลอกอยู่เมื่อกี้ เอาขึ้นมาดิ
ตัวที่อะไรครับ
ตัวที่สองครับ
สองนะ หลุดจากผมไปกินตัวนี้แหละแก้ กระดี
กระดีเต็มกระเดือกครับ
เฮ้ย ตัวที่อะไรฮะ
ห้าครับ
ตัวที่ห้า
ครับ
เก็บตก
ครับ
สามร้อย
ครับ
รวยเละ
กลับบ้านไปว่า
<laughs> อ่าเงี้ยกระดีเต็ม กระดีครับกระดี
กระดีเหรอครับอ๋อนึกว่ากินเจด ผมก็ท่องอยู่เมื่อกี้ผมจะหยิบมาตี
ตอนแรกผมเห็นเขาตีเจ็ดอยู่
เห็นตีเจ็ดอยู่
ตอนแรกเห็นบางเขากินเจ็ดอยู่
ตรงนี้กัดสองสามทีอะเจ๊
บางบางเขาบอกอุดมการณ์กินไม่ได้
ลอง ลองเจดดูทีนึงว่ามันจะมีอะไรไหมไม่มีเปลี่ยนเลย
ผมขึ้นเลขเลขห้าแล้วพี่
ว้า สีดำ ยังไม่ได้ขึ้นเลย
ฟันก็ดีอ่ะ
ครับ โดนตะพื้นแต่ยังไม่ได้ขึ้นเลยเนี่ยสี่ตัวละ
ฮะบางฟันยังไม่ขึ้นตัวเลย
ขึ้นไปตัวหนึ่งตรงนู้นครับ ครับ ขอบคุณครับ
มันต้องผมช้อนนี่ถึงอยู่
ครับผม
โอเคป่ะ
<laughs> ก็ดี นี่นะ นักขวัญ ตัวที่ไหนฮะ ตัวตัว
ครับผม ตัวที่สี่ครับ
ตัวที่สี่ โอ้
ยังไม่ขึ้นน้ำ อ่าแล้ว
สี่ สี่แล้ว
ขอบคุณครับ
เจ้านะกระดี
ดี
โอ้นี่กัดกระดีกระพือ <laughs> กระดี กัดแบบไม่รู้เรื่อง กัดแบบไม่รู้ตัวเลย
กัดนิ่มมาก
หายท้องเลยผม โอเคคุณครับ โอ้โหติดขอบปาก สปายนะครับก็ดี ลองดู
โอ้ ลุงนี่มาแต่เช้าแล้ว
มาแต่เช้าเลยปลาเพิ่งกินเมื่อกี้นี่
เหรอเออดีแล้วที่มาตอนนี้ อะไรอ่ะ เอาพี่ไม่ช้อนผมอีกเหรอ เฮ้ยไม่ได้ดีกว่าคนนี้ไม่ได้คนนี้ไม่ได้โอ้โหพี่ขอคนอื่นได้ไหม
ก็เห็นหวานอยู่ก็เลยไม่ช้อน
โอ้ให้บังดีกว่าบังบังมาบังคนนี้ช้อนทีไรหลุดทุกเที่ยว
มีรั้วด้วย
ใจเย็นนะบังนะผมไม่มีอคติต่อกันนะครับ
ผมไม่ชอบหลุดใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมไม่อยากจะตักให้ใครอยู่
ขอบคุณครับบัง
ครับ
ขอบคุณมากครับ
โอ้โหมาได้เลยอ่ะ
ได้ครับ
นะครับ ก็ช่วงเย็นแล้วนะฮะ ขุดเลยไปนะ นี่ประมาณสี่โมง สี่โมงเย็นนะครับ ตั้งแต่มาถึงนี่ก็ที่ ที่เห็นนี่ก็ช่วงประมาณ สิบโมงถึงเที่ยงนะฮะ จะกัดจัดเลย วันนี้ถือว่ากัดจัดมากนะครับ ก็คือขึ้นต่อเนื่องเลยช่วง สิบโมงถึง ถึงเที่ยงนะครับ หลังบ่ายมานี่ก็ ก็ขึ้น ขึ้นน้อยนะครับ ปะปลาย นะฮะ ไม่จัด นะครับ ก็ถือว่าสำหรับวันนี้ก็ ก็กัดดี ดีมาก ถ้า ถ้าเป็นคำว่าเก็บตกนี่ถือว่ากัดดีมาก นะครับ บางคนได้ ได้เป็นสิบตัวเลย นะฮะ สิบตัว เก้าตัว แปดตัวมี นะครับ บางคนก็โดนตัวสองตัวนะฮะ แต่โดยรวมถือว่ากัดดีมาก นะครับ ก็เหลืออีกประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะ ว่าจะได้เพิ่มหรือเปล่านะครับ ครับ สำหรับวันนี้เก็บตกบึงเตยนะครับ สรุปว่าตอนเช้านะฮะ มาถึงก็เก้าโมงแล้ว ช่วงเช้าก็จะกินกาแลนนะครับ กาแลนจะได้ผล นะฮะ หลังจาก สิบโมงจนถึงเที่ยงนะครับ ก็จะกินเหยื่อกระดี นะครับ ส่วนมาก นะฮะ คนได้เยอะก็ได้เป็นสิบตัวเลย นะครับ แล้วก็ตกเย็นมานี่ก็จะกินพวกเหยื่อผิวน้ำนะฮะ ก็ถือว่ากัดดีมากนะครับ วันนี้ก็จบไปก่อนนะครับ โอกาสหน้าไปที่ไหนก็ติดตามกันนะฮะ สวัสดีครับ